เอ เอฟ พี รายงานว่านายตงจุนรัฐมนตรีกลาโหมจีนได้กล่าวในที่ประชุมความมั่นคงที่สิงคโปร์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาว่าโอกาสที่จีนจะควบรวมกับไต้หวันอย่างสันติขณะนี้แทบเป็นไปไม่ได้เนื่องจากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือ ดี พี พี ได้มีความพยายามที่จะแยกไต้หวันออกจากจีนอย่างต่อเนื่องรวมทั้งพยายามที่จะลบความเป็นจีนออกจากคนไต้หวันซึ่งจีนจะไม่มีวันยอมที่จะปล่อยให้มีการประกาศเอกราชของไต้หวันเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดพร้อมกันนี้นายตงก็เตือนว่าจีนพร้อมที่จะใช้กำลังทหารเพื่อสกัดกั้นไต้หวันจากการแยกตัวเป็นเอกราชพร้อมยืนยันว่ากองทัพจีนมีความพร้อมและแข็งแกร่งที่จะเปิดปฏิบัติการโจมตีได้ทุกเวลาและใครก็ตามที่พยายามแยกไต้หวันออกจากจีนจะต้องถูกบดขยี้และทำลายนอกจากนี้มีรายงานว่ารัฐบาลจีนจะกลับมาเก็บภาษีสินค้าไต้หวัน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ รายการโดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปหลังจากกระทรวงการคลังของจีนประกาศระงับการยกเว้นภาษีภายใต้ข้อตกลงการค้าเนื่องจากทางไต้หวันไม่ตอบสนองจีนได้ใช้มาตรการทางเศรษฐกิจการเมืองและการทหารกดดันไทเปหนักขึ้นตลอดช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาและถือว่าไล่ชิงเต๋อผู้นำไต้หวันคนใหม่เป็นพวกแบ่งแยกดินแดนกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน พี แอล เอ ได้เปิดปฏิบัติการซ้อมรบใหญ่รอบเกาะไต้หวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อตอบโต้สุนทรพจน์รับตำแหน่งของไล่ชิงเต๋อซึ่งปักกิ่งมองว่าเป็นการยั่วยุสำหรับกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจข้ามช่องแคบ อี ซี เอฟ เอ ระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่และไต้หวันถูกลงนามไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ซึ่งเจ้าหน้าที่ไต้หวันเคยบอกกับรอยเตอร์ก่อนหน้านี้ว่าจีนอาจจะพยายามกดดันรัฐบาลไล่ชิงเต๋อด้วยการยกเลิกสิทธิพิเศษบางส่วนภายใต้เงื่อนไข อี ซี เอฟ เอ มาตรการระงับยกเว้นภาษีสินค้าไต้หวันจะเริ่มมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้โดยครอบคลุมสินค้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ชนิดที่นำเข้าจากเกาะไต้หวันรวมถึงน้ำมันพื้นฐานที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าอื่นๆเช่นน้ำมันหล่อลื่นเป็นต้นขณะที่ทำเนียบประธานาธิบดีไต้หวันออกมาวิจารณ์ความเคลื่อนไหวของจีนในครั้งนี้ว่าเป็นการข่มขู่แบบคลาสสิกของจีนซึ่งจะไม่ช่วยให้ความสัมพันธ์ข้ามช่องแคบดีขึ้นโดยมองว่าจีนควรจะหยุดใช้การเมืองแทรกแซงตลาดและหยุดใช้มาตรการข่มขู่ทางเศรษฐกิจเพื่อบิดเบือนความเป็นไปตามปกติของเศรษฐกิจโลกสภากิจการแผ่นดินใหญ่ของไต้หวันชี้ว่าข้อตกลง อี ซี เอฟ เอ สร้างประโยชน์ให้แก่ภาคธุรกิจของทั้งสองฝ่ายมาตั้งแต่เริ่มมีการลงนามเราขอเรียกร้องให้แผ่นดินใหญ่บริหารจัดการความแตกต่างด้วยการเจรจาอย่างสร้างสรรค์ไม่นำเงื่อนไขเบื้องต้นทางการเมืองมาเป็นตัวกำหนดรวมถึงหยุดใช้มาตรการกดดันทางการค้าและเศรษฐกิจปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วจีนได้ระงับมาตรการยกเว้นภาษีผลิตภัณฑ์เคมี สิบสอง ชนิดที่นำเข้าจากไต้หวันซึ่งเจ้าหน้าที่ไทเปเชื่อว่ามีเจตนาแทรกแซงศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีแต่สุดท้ายไล่ชิงเต๋อก็ยังได้รับชัยชนะ ด้านเฉินปินหวาโฆษกสภากิจการไต้หวันของจีนระบุว่าก่อนหน้านี้ไต้หวันก็ได้ใช้มาตรการจำกัดทางการค้าฝ่ายเดียวกับสินค้าส่งออกของจีนมากกว่า สองพันห้าร้อย รายการซึ่งถือว่าผิดเจตนารมณ์ของ อี ซี เอฟ เอ ที่มุ่งลดหรือยกเลิกการเก็บภาษีระหว่างกันเช่นเดียวกัน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ